สวัสดีครับ มาฟังสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืน และโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับ ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม เอ นัดที่ สาม คลับบรูชแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งประตูต่อห้า และ เปแอสเช ชนะไลป์ซิก สามประตูต่อสองครับ สรุปตารางคะแนนกลุ่ม เอ ปารีสแซงต์แชร์แมงอันดับหนึ่งมี เจ็ด คะแนน แมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับสองมี หก คะแนน คลับบรูชอันดับสามมี สี่ คะแนน และไลป์ซิกอันดับสี่มีอยู่ ศูนย์ คะแนนครับ กลุ่ม บี ปอร์โตชนะเอซีมิลาน หนึ่งประตูต่อศูนย์ และแอตเลติโกมาดริดแพ้ลิเวอร์พูล สองประตูต่อสามครับ สรุปตารางคะแนนกลุ่ม บี ลิเวอร์พูลอันดับหนึ่งมี เก้า คะแนน แอตเลติโกมาดริดอันดับสองมี สี่ คะแนน ปอร์โตอันดับสามมี สี่ คะแนน และเอซีมิลานอันดับสี่มีอยู่ ศูนย์ คะแนนครับ กลุ่ม ซี เบซิตัสแพ้สปอร์ติ้งลิสบอน หนึ่งประตูต่อสี่ และอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมชนะดอร์ทมุนด์ สี่ประตูต่อศูนย์ครับ สรุปตารางคะแนนกลุ่ม ซี อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอันดับหนึ่งมี เก้า คะแนน ดอร์ทมุนด์อันดับสองมี หก คะแนน สปอร์ติ้งลิสบอนอันดับสามมี สาม คะแนน และเบซิตัสอันดับสี่มีอยู่ ศูนย์ คะแนนครับ กลุ่ม ดี ชัตเตอร์โดเนตแพ้เรอัลมาดริด ศูนย์ประตูต่อห้า และอินเตอร์มิลานชนะเชอริฟ สามประตูต่อหนึ่งครับ สรุปตารางคะแนนกลุ่ม ดี เรอัลมาดริดอันดับหนึ่งมี หก คะแนน เชอริฟอันดับสองมี หก คะแนน อินเตอร์มิลานอันดับสามมี สี่ คะแนน และชัตเตอร์โดเนตอันดับที่สี่มีอยู่ หนึ่ง คะแนนครับ มาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้กันต่อเลยนะครับ กลุ่ม อี นัดที่สาม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที บาร์เซโลนาพบดินาโมเคียฟ และเวลาตีสองนาฬิกา เบนฟิก้าพบบาเยิร์นมิวนิกครับ กลุ่ม เอฟ เวลาตีสองนาฬิกา ยังบอยพบบียาริว และอีกคู่ในเวลาเดียวกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบอตาลันตาครับ กลุ่ม จี เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที เลสบัวซาบวกพบโวฟบวก และเวลาตีสองนาฬิกา ลิวพบเซบียาครับ กลุ่ม เอช เวลาตีสองนาฬิกา เชลซีพบเมาโม และอีกคู่ในเวลาเดียวกัน เซนิตพบยูเวนตุสครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ